เมงกลาบา สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผม กลับมาพบกับช่องยอมมี่นะครับผม มาครับมาทานอาหารว่างด้วยกันนะครับผม วันนี้ก็จะเป็นเมนูอาหารว่างนะครับ จะเป็นเมนูยำถั่วใบชาพม่านะครับผม ชื่อว่าละแพ็ตโต๊กนะครับผม มีใบชากับถั่วผสมกันนะครับผม และก็ผักเครื่องเคียงอะไรต่างๆครับ มาครับมาทานด้วยกันเลยครับผม อ๋อ และก็จะมีน้ำชาด้วยนะครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับผม ถ้าทานละแพ็ตโต๊กนะครับผมต้องมีน้ำชาด้วยนะครับผม ใส่ขิงด้วยครับผม ขิงซอยนะครับอันนี้ครับ แล้วก็กระเทียมครับ กินอย่างนี้เลยครับผม มาครับพี่น้องอร่อยมากๆเลยครับอืมหอมมากเลยครับครับ น่ากินมากๆเลยครับอืมต้องดื่มกับน้ำชาครับ ร้อนร้อนอืมสุดยอดเลยครับพี่กินยาครับอันนี้พี่ขี้หนูใช่ไหมครับ ท่านใดที่อยากทานก็ ใน Lazada น่าจะมีนะครับผมลองเพนดูนะครับ ก็จะมีนะครับ อร่อยครับผม อร่อยแน่นอนครับรับรองครับ จะกินกับข้าวก็ได้นะครับ ถ้ากินกับกระเทียมกับ ขิงซอยแล้วก็พริกสด เหมาะกันมากๆเลยครับอร่อยครับ อืม ผมลืมบอกไปครับ มันเหมาะกับแกล้มมากๆเลยนะครับ ถ้าทำเป็นแกล้มนี่ สุดยอดเลยครับ มันชื่อพม่าว่าละแพ็ตโต๊กนะครับผมละแพ็ตโต๊กนะครับ กินกินกับข้าวก็ได้ กินแบบเปล่าๆอย่างนี้ก็ได้ครับ อร่อยครับผม ถ้ากินกับข้าวก็เอาข้าวมาคลุกๆครับ พริกอะไรไม่เผ็ดเลยครับ กินไปหลายเม็ดแล้วครับ ยังไม่เผ็ดเลย ใส่แบบนี้ครับ เมื่อยคางครับ <laughs> ถั่วครับผมเคี่ยวถั่ว เมื่อย อื้อหือ อร่อยมากๆเลยครับ กินเล่นๆนะครับอร่อย ตอนที่ผมอยู่ที่ทำงานถ้าผมเอาไปด้วยนี่ มีเพื่อนร่วมงานคนไทยครับเขาชอบกินมากเลยครับเขาบอกว่าอร่อยดีครับ ส่วนน้ำชานี่ผมกินมาตั้งแต่เด็กแล้วเหมือนกันนะครับ ที่บ้านที่บ้านผมเป็นประเพณีอย่างเงี้ยครับ ทุกบ้านต้องมีน้ำชาครับผมที่บ้านนอกผมนะครับผมแต่ในเมืองผมไม่รู้เหมือนกันในเมืองจะใช้เป็นกาแฟหรืออะไรหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ที่บ้านนอกผมนะครับ จะมีน้ำชาครับผมทุกบ้านมันต้องมีน้ำชาต้มไว้ครับเวลาแขกมาหาอย่างเงี้ยครับ เพื่อนๆมาหาอย่างนี้จะเลี้ยงต้อนรับกับน้ำชากับยำถั่วอย่างเงี้ยครับผม มันเป็นประเพณีครับ อ่ะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับผมท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกๆคนที่มารับชมคลิปของผมนะครับผมเมงกลาบาจีซูเตียมบาได้กันเนี้ย บ๊ายบายครับ